กราบสบายดีและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่าน โอเคมื้อนี้ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าจะเป็นคลิปจากคนญี่ปุ่นเองเนาะทุกคนที่เขาเจ้าเป็นคนถ่ายออกมาเนาะทุกคน แล้วก็เอามาสมเทียบกันเนาะระหว่าง งาน festival ของกัมพูชาแล้วก็งาน festival ของไทยเนาะทุกคน มันจะมีคนจำนวนหลายน้อยส่ำใดเนาะทุกคน แต่จะมีความแตกต่างกันหลายปานใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมนำกันเนาะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะมีคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเองเนาะทุกคนที่ออกมาคอมเมนต์เนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็รับฟังนำกันเลยนะทุกคน
ครับกับเทศกาลไทยแห่งแดนปลาดิบ ที่มีการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยสื่อญี่ปุ่นและยูทูบเบอร์ต่างได้แห่แชร์คลิปกินเที่ยวงานเทศกาลนี้กันรัวๆเลยนะครับ จนกระทั่งข้างบ้านได้อิจฉาตาร้อนกันหนาหูถึงขนาดบอกว่างานไทยหรือจะใหญ่สู้กัมพูชาได้ แต่จะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่ากัมพูชานั้นเขาเพิ่งจะจัดงาน festival ชิงตัดหน้าไทยไปไม่กี่วันนี้เอง
อืม ประเทศกัมพูชาจะจัดงานก่อนประเทศไทยแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ตลอดงานเทศกาลของกัมพูชาที่ได้จัดขึ้นในญี่ปุ่นเหมือนกันกับไทยนั้น เชื่อไหมครับว่ามีคนมาร่วมงานแค่ ห้าหมื่น คนต่อวันเองนะครับคุณผู้ชม ทำเอาชาวเขมรเขาปลาบปลื้มอวดลงในโซเชียลและใน TikTok กันใหญ่เลยแหละครับ แต่เชื่อไหมครับว่างานไทย festival Japan ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่ถึงคิวของไทยได้จัดขึ้นต่อจากกัมพูชานั้น มีคนมาเที่ยวงานเฉลี่ยแล้ว สามแสน คนต่อวัน
ว้าวทุกคนโคตรหลายเลย
ซึ่งมากกว่ากัมพูชาเลยทีเดียวละครับ ถือว่าคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญและฮิตติดเทรนด์วัฒนธรรมไทยกันไม่น้อยเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าประเทศไทยและกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประสบความสำเร็จเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ อย่างต่อเนื่องเลยนั่นเองครับ แอดจึงจะเปิดคลิป festival บางส่วนที่ทางญี่ปุ่นได้เปรียบเทียบการจัดงานระหว่างไทยและกัมพูชาที่จัดขึ้นสถานที่เดียวกัน แต่ต่างกันคนละช่วงวันและเวลานั่นเองครับ ให้คุณผู้ชมได้ลองตัดสินใจและพิจารณาเปรียบเทียบดูว่านักท่องเที่ยวไปงานของประเทศไหนมากกว่ากัน เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ
อันนี้จะเป็นคลิปของกัมพูชาเนาะทุกคน จะเป็นงานของกัมพูชา งานของกัมพูชาเองจะมีคนไป ชมประมาณ ห้าหมื่น คนต่อวันเนาะทุกคน โอ้ มีการแสดง แม่ไม้มวยของกัมพูชาเนี่ยทุกคน และอันนี้จะเป็นงานของไทยเนาะทุกคนจะเป็นงาน festival ของไทยเนาะ ซึ่งงานของไทยเองจะมีคนเข้าไปรับชมประมาณ สามแสน คนต่อวันเนาะทุกคน โอ้ ว้าว โอ้มีงานคอนเสิร์ตเนาะทุกคน ว้าวคนโคตรหลายเลยเนาะทุกคน โอ้โห ว้าวคน โคตรเยอะเนาะทุกคน สมเทียบงานของประเทศไทยจะมีการ แสดงหลายกว่าประเทศกัมพูชาเนาะทุกคน ว้าวคนหนาแน่นสุดๆเลย ต่อคิวกันกินอาหารทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมได้ดูคลิปบางส่วนแล้วมีข้อเปรียบเทียบแตกต่างกันอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับโดยข้อมูลจากเพจ Thai Festival Japan สองพันยี่สิบสี่ ทางเพจได้อัปเดตและแชร์ภาพบรรยากาศในงานที่กรุงโตเกียวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้การจัดงานเทศกาล Thai Festival กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งในญี่ปุ่นโดยจัดขึ้นที่สวนสาธารณะโยโยงิกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำทุกปี และปีนี้ไทยเริ่มเตรียมงานห้างร้านบูธต่างๆตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสอง พฤษภาคมและระยะเวลาการจัดงานจริงก็คือวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง เท่านั้นล่าสุดนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นตีตลาดจัดงาน สาม เทศกาลตลอดเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี หกเจ็ด ซึ่งตลอด สอง เดือนนี้ประเทศไทยได้มีโอกาสนำสินค้าและวัฒนธรรมของไทยรวมถึงอาหารเมนูต่างๆของประเทศไทยมาร่วมจัดแสดง ร้านค้าชั้นนำในงาน Thai Festival ไม่พูดถึงงาน Festival Thailand ทั้ง สาม งานนี้ไม่ได้ งานแรกนั้นก็คือ Thai Festival โตเกียว สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ได้จบลงไปที่ผ่านมานี้ ณ สวนสาธารณะโยโยงิ กรุงโตเกียว โดยมีผลิตภัณฑ์สินค้าไทยมากกว่า แปดสิบ คูหาแสดงในงาน
ว้าว
ทั้งมีการแสดงจากดาราศิลปินมากมายเลยทีเดียวครับ ครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นนั้นภายในห้างมูจิจะพิจารณานำสินค้าไทยที่มีศักยภาพมาจัดจำหน่ายเพิ่มเติมผ่านห้าง แล้วก็งานครั้งที่สามที่จะจัดในเดือนมิถุนายนจะจัดภายในเบเชียเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือเป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงจะมีการกำหนดจัดงานภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยกระจายสินค้าไทย festival Japan ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่น ล่าสุดก็มีการจัดจำหน่ายผลไม้ไทยแล้วบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะกล้วยหอมไทยที่นำมาจำหน่ายเป็นล็อตแรกนั่นเอง เทศกาลไทย festival นี้เป็นความร่วมมือจากภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงพันธมิตรที่ได้นำสินค้าและกิจกรรมของไทยมาจัดแสดงและจัดจำหน่ายเช่น บูธผ้าไทยจากโครงการผ้าไทยใส่สนุก นำเสนอผ้าไทยด้วยฝีมือช่างไทยนิวกรีนเพื่อมาจัดแสดงภายในบูธ ทั้งกางเกงประจำจังหวัดของไทย เพื่อให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้ถึงวัฒนธรรมของไทย รวมถึงผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้มีโอกาสจับฉลากลุ้นรับของรางวัล เช่นกางเกงประจำจังหวัด และบูธอาหารไทย ผลไม้ไทย รวมถึงไทยเอนตาเมะ ที่นำอุตสาหกรรมบันเทิง เพลง ละคร ซีรีส์ ภาพยนตร์ และศิลปิน ทีป๊อป พร้อมกับนักแสดงศิลปินที่มีชื่อเสียงภายในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบ ชีวิต ที่เข้ามาร่วมแสดงในงาน และงานนี้ก็มีวง โฟร์อีฟ มาร่วมแสดงในงานด้วยนั่นเองครับ ถือว่าได้เสียงตอบรับจากแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่มารับชมภายในงานนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ว้าว
กระแสซีรีส์ของไทยที่มีชื่อเสียงก็คือซีรีส์วาย มีการตอบรับจากแฟนคลับญี่ปุ่นพอสมควรอยู่แล้วนั่นเองครับ การจัดงานในปีนี้ทำเอาชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมในงานต่างแสดงความคิดเห็นเปรียบเทียบการจัดงานระหว่างไทยกับกัมพูชาที่จัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นของปีนี้
เดี๋ยวเราจะไปฟังคอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นเนาะทุกคนเนาะ
แอดก็จะนำความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกัน เดี๋ยวไปรับฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านแรกท่านนี้นะครับ เขาได้พูดถึงงาน festival ที่ทางเขมรได้จัดขึ้นก่อนไทยไป เขาได้ตั้งข้อสงสัยไว้ว่าทำไมมีแต่อาหารไทย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบในคอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเขาได้บอกไว้ว่า ใช่ส่วนใหญ่ที่คุณเห็นนั้นเป็นอาหารไทย ชาวเขมรส่วนใหญ่หลงไหลในวัฒนธรรมและอาหารของไทย งานของกัมพูชาถึงมีอาหารไทย ความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ท่านนี้เขาได้บอกไว้ว่า ฉันเคยไปเที่ยวประเทศกัมพูชา มีสำเนาหลายอย่างที่เหมือนกับประเทศไทย ฉันรักประเทศไทยและจะไม่ไปเที่ยวกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติเช่นกัน เขาได้บอกไว้ว่า แปลกใจว่าทำไมกัมพูชาถึงเอามวยไทยไปแสดงที่ญี่ปุ่น ใครๆก็รู้ว่ามวยไทยคืออะไร ความคิดเห็นท่านนี้เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า สินค้าที่จัดแสดงในงานมีเพียงแค่วัฒนธรรมไทย เครื่องแต่งกาย และอาหารไทย อันนี้เขาก็ได้พูดถึงงาน แคมโบเดีย festival นะครับ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ ท่านนี้เขาได้พูดถึงการจัดงานของประเทศไทยได้บอกไว้ว่า สวัสดีเทศกาลไทยนั้นน่าสนุก คนเยอะ กระแสตอบรับดีมาก รอชมคลิปไทยต่อไปนะคะ ครับ และเจ้าของช่องนี้เขาก็ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ขอบคุณมากนะครับ เห็นคนเยอะตกใจเหมือนกันเลย ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็ได้บอกไว้ว่า เทศกาลไทย festival มีแผงขายอาหารมากมาย ช่างดูน่าอัศจรรย์และสนุกจริงๆ และความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านนี้ก็จะเป็นท่านสุดท้ายนะครับ เขาได้บอกไว้ว่า ฉันไปมาแล้วเมื่อวานช่วงบ่าย งานนี้คนเยอะมากจริงๆ ฉันได้ไปดูวง โฟร์อีฟ บนเวทีด้วย ซึ่งสนุกมากๆเลย
นี่แหละเนาะทุกคนก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติเนาะทุกคนหลังจากที่เขาเจ้าได้ไปงาน festival ของกัมพูชาแล้วก็งาน festival ของประเทศไทยเนาะทุกคน เขาเจ้าก็จะเอามาสมเทียบกันเนาะทุกคนก็บ่น่าแปลกใจที่งานของประเทศไทยจะมีคนไปเบิ่งหลายเนาะทุกคนเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาเจ้าจะมักฮักแล้วก็ชอบประเทศไทยแบบพิเศษเนาะทุกคนเนาะส่วนหลายงานของกัมพูชาเองก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารก็จะเป็นแบบก๊อปปี้อาหารไทยซะส่วนหลายเนาะทุกคนแล้วก็การแสดงก็จะเป็นแบบคล้ายๆไทยเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกันคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะทุกคนถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคนบายขอบใจ